ทุ่งยี่เพ็งบ้านนุยแล้วนุยจะพาไป นั่งเรือแพข้ามผ่านสิริลันตาเลี้ยวขวาไปทางสังกะอู ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวเลอูรักลาโวย เมืองเก่าเกาะลันตานั่นเอง อัสสลามุอะลัยกุม คำทักทายของพี่น้องมุสลิม ซึ่งแปลว่าขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน ชุมชนบ้านทุ่งยี่เพ็งเป็นชุมชนมุสลิม มีความเป็นมาในการตั้งถิ่นฐานบนเกาะลันตากว่า100 ปี โตยี่เพ็งเป็นบรรพบุรุษรุ่นแรกๆที่เข้ามาสร้างบ้านเรือนในทุ่งหญ้ากว้างบนลานทรายขาวละเอียดอดีตเดิมมีต้นหิมพานต์ขึ้นอยู่มากและเป็นพื้นที่สำคัญในการสัมปทานเผาถ่าน เนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน ชุมชนมีสายน้ำลำคลองที่มีต้นน้ำในพื้นที่ของป่าบกและไหลผ่านที่ราบและป่าชายเลนจนลงสู่อ่าวและทะเล ดังนั้นจึงมีคลอง ป่า อ่าว และทะเลเป็นฐานทรัพยากรหลัก ชาวบ้านต่างใช้ทรัพยากรเหล่านี้ในการดำรงชีวิตตลอดมา ด้วยความศรัทธาโดยตระหนักว่าทรัพยากรดังกล่าวมีความสำคัญต่อชีวิตและการดำรงอยู่ของชุมชน บ้านนุยคือเกาะสวรรค์ บ้านอุ่น ป่าเย็นของบ้านบวก ด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ป่าชายเลนที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญของทุ่งยี่เพ็ง จากอดีตสู่ลูกหลานในปัจจุบันคือมรดกที่ล้ำค่าของทุกคน เพราะความรักที่บริสุทธิ์เริ่มต้นที่บ้านบวก พาลงทะเล อาบอรุณ ทุ่งยี่เพ็ง ด้วยเรือแจวผ่านลำคลองน้ำเค็ม จิบชาลำเพ็ง พร้อมขนมพื้นบ้าน อาบอรุณยามเช้า และยังมีล่องเรือหางยาว หรือพายคายัก ชมป่าชายเลน สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ทั้งปูกามดาบ ปลาตีน ลิงแซม และนก โอ้โห เยอะเลยใช่ไหมล่ะ แนะนำของร้อย ของดีบ้านนุย ชาลำเพ็ง ชาหอม จากต้นลำเพ็ง กะปิ กุ้งเคย รสชาติใต้แท้ รับรองว่าร้อยจังหู้ หนีความวุ่นวายในเมืองมาสัมผัสความบริสุทธิ์ อย่าลืมมาเที่ยวบ้านนุยกันนะคะ